โอ้โห ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติฮะนี่ หนุ่มๆมาเดินชมธรรมชาติฮะ อันนี้ เถื่อนเขามีอะไรกินฮะเนี่ย
กฐินวันนี้กฐิน
กฐินเหรอ
อืม
โอ้โห
กฐิน <laughs> บอกว่ามากับ น้าเล็กไม่มีอด
โอเคนะต้นนั้นก็ดกกันเนี่ย
เนี่ย
ภาษาเขมรเขาเรียกอะไรกฐินเนี่ย
สมูร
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 สมูรฮะ
ถ้ากินกับอะไรนะกินกับขนมจีนเนี่ย จะอร่อยมากนะมันจะกินกับยอดอ่อนหรือกินกับเมล็ดก็ได้
เนี่ย
อ่า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆสมูร
สมูร
สมูรฮะ
ถ้ากินกับอะไรนะกินกับขนมจีนเนี่ย จะอร่อยมากนะมันจะกินกับยอดอ่อนหรือกินกับเมล็ดก็ได้
เนี่ย
อ่า ก็
นี่ฮะ
อร่อยกับสาขาจะไงนะไม่ลืมนะไม่ลืม
จะงานจะงาน
<laughs>
ขนมจีนภาษาเขมรว่าอะไร
ขนมจีนโอ้โห ไอ อืม
เอาละเริ่มนึกไม่ออกแล้ว
มามาอยู่เมืองไทยนานไปหน่อย
อ๋ออยู่นานไปหน่อยฮะ
<laughs> ไอ้
ก็กินเป็นผักกันเนาะ
ไม่กินผัก เออ
เป็นผักแหนมเนี่ยถือว่าโอเคเลย เนี่ยบรรยากาศของเราแถวนี้ช่วงนี้โอ้โหแย่เลยนะไปไหนไม่ได้
อืมค่ะใช่
เนี่ยมาเดินออกกำลังกายแถมมีผักกินด้วยเนี่ย
มากินด้วยอืม
<laughs> เนี่ยฮะกฐินเราเนี่ยโอ้โหถือว่าไปกินกับส้มตำเนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ยโหโรยแบบมาอร่อยอะ
ใช่ อร่อยอร่อย อืม
เนี่ยดูป่ากฐินเราใช่ไหม เนี่ยฮะกฐินเราโอ้โหไม่ธรรมดาเลย เนี่ยสวยๆงามๆฮะ ริมคลองเนี่ย
เอายอดก็ได้เอา
ยอดก็กินได้ฮะเนี่ยยอดก็กินได้นะ ลูกอ่อนก็กินได้นะ
อืม
แก่ก็กินดีนะ เนี่ยฮะธรรมชาติเราอยู่กับธรรมชาติก็อย่างนี้แหละ
อืมแต่คนที่เป็นเกาต์ต้องระวังหน่อยนะ
อ๋อเป็นเกาต์เนี่ยต้องระวังเนี่ยต้องเชื่อหมอหน่อยเพราะอะไร
ครับ มา ว่ามันกรดสูง
มียูริกสูงใช่ไหม
ยอดผัก ยอดผักและผักกระถินอ่า
ผักใบเขียวผักกระถินเนี่ยพวกนี้ต้องระวังกันนิดนึง เนี่ยฮะ เราคุยกับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะได้ความรู้ไปด้วยฮะ
ต้องให้มีความรู้หน่อย
<laughs> ก็ เป็นเรื่องดีเนี่ยบรรยากาศเราเนี่ย ช่วงนี้เราก็ มาเดินออกกำลังกายก็รักษาระยะห่างกันนะ เราไม่อยู่ใกล้กันหรอก
อืม
<laughs> เนี่ยบรรยากาศของเราแบบนี้เลยฮะสบายสบาย เรามาตรงนี้ มาเก็บเอาใบตำลึงนะเนี่ยโซนนี้เนี่ย นี่พอมี เดี๋ยวไปเลี้ยงปลานะเนี่ย เดินออกกำลังกายเราก็ต้องได้ประโยชน์กันอย่างนี้แหละ
อย่าว่าแต่คนกินตำลึงเลยปลาก็กินตำลึง
ปลาก็กินตำลึง
คนกินตำลึงปลากินตำลึงที่สำคัญคนก็กินปลา
<laughs> ก็คือเป็นวัฏจักรนะก็เป็นเรื่องของห่วงโซ่อาหารเรื่องปกติ เนี่ย
คนนี้มันร้ายนัก คนนี้มันร้ายนัก
คนร้ายจริงๆนะ
ร้ายจริงๆ
วันนี้ให้ สุดเทือนเขาเป็นคนเลี้ยงปลานะน้าเล็กก็มาเลี้ยงปลาแล้วเนี่ยให้เทือนเลี้ยงบ้าง
อ่ะไปหาปลาตรงไหนเนาะ
ไปเราไปกัน โห พี่น้อง อุ้ยได้ตัวใหญ่เลย แหมแบ่งกันมั่งดิโอ้โห เล่นของใหญ่เลยนะเนี่ย โหเนี่ย ฮะ วันนี้ โหได้อย่างอร่อยโอ้โหเนี่ยไปแล้วฮะนะปลานิลฮะปลานิลตัวใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะ หลายโลฮะนะ2 โลประมาณนั้น เจอเจ้าถิ่นก็อย่าเข้าไปใกล้เห็นไหมแน่นี่เห็นไหมนะเนี่ยเขาจะป้องกันตัวเองฮะเนี่ยนี่ มันก็จะเหวี่ยงเงี้ยแหละนะเราต้องไปใกล้ฮึบปั๊บนี่ฮะนะนี่ ฮึบ ปั๊บ <laughs> นี่ เนี่ยเขาเรียกว่า เหี้ยฟาดหาง <laughs> อ้าวจริงเหี้ยฟาดหางไงเอาเทือนทักทายเขาหน่อยดิลอง เราเข้าไปใกล้ๆสิ <laughs> นั่นนะ มีขู่ นี่ฮะธรรมชาติที่นี่มีหลากหลายโอ้โหได้ เนื้อชิ้นโตเลย น้อง ป้อมกับน้องเทือนก็เนี่ยแหละได้อาหารมาให้ปลาละ ดูว่าปลากินจริงหรือเปล่านี่เห็นไหมฮะ เนี่ยเรา กำจัดวัชพืชเอาวัชพืชมาให้ปลา เนี่ยเป็นไงฮะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะนะ ช่วยให้ธรรมชาติเราสวยงามด้วยนะ ให้อาหารปลาด้วยนะสิ่งแวดล้อมดี เนี่ย เพราะว่าปลาพวกนี้เป็นปลากินพืชฮะ ช่วงแรกๆไอ้พวกปลาดุกจะมา ล้อมก่อนแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวพอปลาดุกไปมันกินไม่ได้นะปลาพวกปลากินพืชมันก็จะมากินนะ โอ้โหนะดูปลาแรดฮะ ปลาแรดเผือกฮะตัวนั้นตัวใหญ่มากเลย
อืม
ปลาดุกกินไม่ได้ฮะนะไม่ค่อยชอบกินผักปลาดุกเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นปลากินเนื้อไงฮะ แต่ปลาที่ชอบจริงๆเนี่ยปลาตะเพียนเนี่ยชอบมากนี่ปลาแรดมาแล้วนี่มาแล้วเดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวเราค่อยจะ เดี๋ยว ฮะโน่นฮะ ปลาตะเพียนฮะชอบมากเลย น่านะปลาแรดกินแล้วฟ้าไปแล้ว
เออ
เถื่อนมาเลี้ยงปลานะ
ปลา
ปลาภาษาเขมรเขาว่าอะไร
ไตรไตร
ไตร
อ่า
นี่ลูกมิตร
อ่า
ถ้าใคร เนี่ย
ไตร
น้ำปลาน้ำปลา
ตึกไตรตึกไตร
ตึกไตร
ตึกไตร
ตึกแปลว่าน้ำนะไตรแปลว่าปลาก็ ตึกไตร
ตึกไตรน้ำปลา
แต่ถ้าปลาดุกเขาเรียกว่าอะไร
ไอ้ตัว
เฮ้ย ไตรแนง
ไอ เออไตรแนงไตรแนงไตร
ปลาดุกไตรแนง
ไตรแนงไตรแนง
ปลาช่อนปลาช่อนเรียกว่า
ปลาช่อนไตรปะตัว ไตรปะตัว
ปลาหมอล่ะ
ไตรกรัง
แต่กรันเฮ้
กรัง
พูดภาษาเขมรนี่จะต้อง ตัวรอเรือให้ชัดเจนนะ
รอเรือ
กรัน
รอเรือ
<laughs> กรันแต่กรัน นะ
กรัง อืม
นี่ฮะ เรียนรู้กันวันละนิดนะครับปลาช่อนก็คือไตรประตัว
ไตรปะตัว
ไตรประตัว
ไตร
ไตรประตัว
ไตรปะตัว
ปลาดุก
ปลาดุกไตรแนง
ไตรแนง
ไตรแนง
ปลาหมอ
ไตรกรัง
ไตรกรันถ้าปลาขาวอ่ะ
อืม ไตรซอ
ไตรซอ <laughs> มันจะมีปลาอะไรนะปลาซิวปลาซิว
ปลาซิวไอไตรเอก อ่า
ไตรจังวา
ไตรจังหวะเออไตรจังหวะ
นี่ต้องให้น้าเล็กช่วยเตือนแหม
ไตรจังหวะ
<laughs> เจ้าของภาษา
เออไตรจังหวะ
ไตรจังวา
ไตรจังหวะ
เนี่ย เราสนุกสนานนะได้เรียนรู้ภาษาไปด้วยนะ เทือนเคยรู้หรือเปล่าว่า เมื่อกี้ที่เอามาให้นะมันเคยให้ปลามันคือใช้เป็นอาหารปลาเคยรู้หรือเปล่า
ไม่รู้เลยเพิ่งรู้ครั้งแรก
เพิ่งรู้เนี่ยฮะนะก็เป็นการเรียนรู้ว่าเฮ้ยผักตำลึงปลาก็กินนะเนี่ยฮะก็เป็นการเรียนรู้นะ
เพิ่งรู้
เดินกันนะเล็กก็จะได้ความรู้หลากหลายอย่างเงี้ยสนุกสนานกันด้วยนะฮะ
ความรู้ด้วย เออเออเออ
สนุกสนานกันฮะ
เออเสร็จจากนี้น้าเล็กก็เลี้ยงข้าวอีกโอ้โห
โอ้โหสุดยอด <laughs> นี่เดินมาตรงนี้เราก็มีผลไม้กินอีกนะเนี่ย
อืม
นะ กินลูกว่าใช่ไหม
ลูกว่าลูกว่า
เนี่ยลูกว่าดำๆเนี่ยนะ
แต่ปริงแต่ปริง
แพรปริงนะ
ปริงอืมรอเรืออย่าให้ขาด
รอเรือให้ชัดๆนะ
ต้อง
ปริงฮะปริง
ปริงปริงอืม
ลูกสุกกระตุมปริง
ปริงปริง
<laughs> นี่แหละแพรปริงฮะ
อืม
ครับผมสำหรับวันนี้เราก็เนี่ยพากันเดินออกกำลังกายแล้วก็ได้เจออะไรหลากหลายเรียนรู้กันไปด้วยนะสนุกสนานกันนะตามภาษาเด็กบ้านนอกอย่างเรา ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย